สวัสดีครับ พี่น้อง FC ทุกๆคน วันนี้ผมก็จะพาไปเอาตัวรอดในป่านะครับ ด้วยการหาอาหารจากธรรมชาตินะครับ อาหารที่เราหาได้จากธรรมชาติได้ก็ จะเป็นสัตว์ที่เราหาง่ายๆนะครับ ตามภูมิประเทศ อย่างเช่นปลานะครับ ปลานี่จะหาง่ายที่สุดเลยนะครับ เพราะว่าเราจะมีตัวช่วย พวกผมเนี่ยทุกคนเลยเวลาอยู่ป่านะครับ จะมีอุปกรณ์เครื่องมือที่เราติดตัวที่ขาดไม่ได้เลย นี่นะครับ ผมโดยเฉพาะเครื่องมือหากินของเราเอง อุปกรณ์ที่พวกผมเตรียมมาน่ะ ที่ไม่เคยขาดเลยนี่ครับตะข่ายดักปลาเห็นไหมนี่ครับ ผม เวลาเราอยู่ใกล้แหล่งน้ำเราก็สามารถหาปลาได้กินนะครับ นี่เราขาดไม่ได้เลย อีกอย่างที่มาพร้อมกับตะข่ายหาปลาก็จะเป็นเบ็ดนะครับ นี่ครับเบ็ดที่พวกผมทำการมัดเรียบร้อยแล้วครับซึ่งผมจะผูกไว้กับโฟมเป็นทุ่นนะครับ เป็นเบ็ดตกปลา เป็นอุปกรณ์หากินของพวกเรานะครับ เวลาอยู่ในป่า เวลาไม่มีอาหารกิน วันนี้ผมก็จะไปหาปลาด้วยการใช้เบ็ดนะครับ เดี๋ยวผมจะไปหาไส้เดือนก่อนนะครับ ผมก็จะมาหาไส้เดือนในป่าเนี่ยแหละครับ ตามใบไม้ตามอะไร ก่อนอื่นผมก็จะหาอะไรใส่ก่อนนะครับ ผมก็จะหาเนี่ยแหละใบกล้วยป่าแล้วมาใส่ไส้เดือน เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ เอาแต่ใบใหญ่ๆหน่อย ดึงลงมาเลย นี่คือใบกล้วยป่านะครับ นี่อ๋อหักแล้วครับผมใบกล้วยป่า หลังจากที่ผมเก็บใบกล้วยป่ามาแล้ว ผมก็จะทำที่ใส่ไส้เดือนนะครับ ก็ทำเป็นตรวย เย็บตรวยนะครับ ผมเย็บเป็นกระทง เย็บที่ใส่เป็นตรวยนะ เอามาทำเป็นที่ใส่ไส้เดือนนะครับ พับกันเห็นไหมแล้วก็ใช้ไม้ ใช้สิ่งของรอบกายที่อยู่รอบตัวเรานี่แหละครับ ผมเนี่ยไม้เล็กๆนะครับ เย็บให้เขาอยู่ครับเข้าไปนี่เห็นไหมก็จะเป็นตรวยใส่ของแบบนี้นะครับ แล้วผมก็จะเขี่ยหาไส้เดือนนะครับ ในป่าในใบไม้เจอแล้วครับไส้เดือน นี่ครับผม นี่ครับเห็นไหมนี่คือไส้เดือนที่เราหาตามป่านะครับ สมบูรณ์มากเลยนะครับ ป่าเนี้ยสังเกตดูจากไส้เดือนอะไรที่มันอยู่นะครับ ผมเนี่ยเห็นไหมผมจะเอาไปทำเป็นเหยื่อล่อปลานะครับเขี่ยไปเอาเจอแล้วครับผมเจอตัวแล้วนี่ครับผมตัวใหญ่เลย ผมสับโดนขาดเลย ปลาชอบกินนะครับผม ได้หลายตัวแล้ว ได้พอประมาณแล้วครับผมนี่เห็นไหม หาจากป่าตามใบไม้เนี่ย อุดมสมบูรณ์มากเลยนะครับ ป่าเนี่ยมีไส้เดือนน่ะ แสดงว่าแถวเนี้ยสมบูรณ์มากๆเลยสารพิษไม่มี เขาบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาตินะครับ นี่ก็ได้พอแล้วแหละไส้เดือนนี่ครับไส้เดือนผมก็หามาได้แล้วนะครับผมเห็นไหม ผมก็ไปขุดไส้เดือนมาได้นะครับเมื่อกี้นี้ไปหาเปิดตามใบไม้ตามอะไรที่ผมอยู่นี่แหละ ก็ได้มาเห็นไหมครับนี่ไส้เดือนเนี่ย ก็ได้อยู่ นี่ครับไส้เดือนมีแต่อ้วนๆเลย เดี๋ยวจะไปเกี่ยวกับเบ็ดดู ดูซิว่าจะมีปลาไหมครับ เบ็ดเราไม่เยอะนะครับมีแค่ประมาณ10หลัง แต่ถ้าเขาติดสัก2หลัง3หลังหรือ5หลังเนี่ยก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะครับ ผมเกี่ยวเหยื่อไส้เดือนนะครับผมนี่ ไปวางเบ็ด ไปวางกันเลย นี่ก็เริ่มค่ำแล้วนะครับ นี่ครับผมก็หย่อนไว้ละ โยนไปเลยนะครับเบ็ดไม่ต้องกลัวเห็นน้ำมันก็โยนไปเลย เราก็จะเอาโฟมอะไรพันไว้ตาม ไม้หน่อยเดี๋ยวเขาจะดึงไปหายนะครับ อันนี้ไส้เดือนนะครับผมเกี่ยวใส่กับเบ็ดเรียบร้อยแล้ว ผมก็จะหย่อนลงน้ำไว้ตรงนี้นะครับ นี่ครับ หย่อนไปในน้ำเลย นั่นครับเดี๋ยวปลาก็เห็นมันก็มากินเอง นี่ครับหย่อนไปเลยนั่นแหละ หย่อนไปเลย นั่นแหละ ปล่อยไปเลยเดี๋ยวค่อยมาดูกัน ดูเพื่อน งานเข้าแล้วครับ ผมโดนปลิงกัดครับตัวเบอเริ่มเลยเห็นไหมครับนี่ โอ้โห ผมจะแกะแล้วนะครับผม ตัวเริ่มเลย โอ้กัด ดังเจ็บจี๊ดเลยอ่ะดูครับผม ปลิงนะครับนี่เห็นไหม เห็นไหมครับปลิงนะครับนี่ ผมไม่น่ากลัวหรอกนะครับเนี่ย เขาก็ไปเป็นสัตว์กินเลือดเอง บางคนนะครับนี่บางคนก็เอามารักษาแผลนะครับนี่แผลที่เป็นหนองเขาจะดูดออกหมดเลยนะครับนี่ โดยเฉพาะคนเป็นฝีเนี่ยโอ้โหติดแล้วครับผม ติดแล้วครับติดแล้วครับปลาดุกติดแล้วครับนี่ครับติดแล้วโอ้ปลาดุกตัวใหญ่แล้วครับเอาขึ้นมาแล้วครับยกขึ้นมาเลย โชคดีของผมแล้ว เพื่อนๆคิดว่าอะไรครับนี่ วันนี้ผมมาดูเบ็ดนะครับผมเต็มๆเลย ปลิงกัดผมครับนี่ตัวเบิ่มเลยเพื่อนๆโอ้โหจะจับออกนะครับผม ดึงเลยโอ้โห ปลิงควายตัวเบิ่มเลยนะครับนี่ เห็นไหมครับนี่ ผมก็จะปล่อยเขาคืนนะครับนี่ไม่น่ากลัวหรอกผมก็จะปล่อยเขาไปคืนนะครับผมไป ไม่ยอมปล่อยนะครับเหนียวมากเลย ไม่ปล่อยนะครับ เหนียวมากเลย ไป ไม่ยอมหลุดนะครับผม หลุดแล้ว ไปเลย ติดปลาช่อนนะครับนี่ ปลาช่อนตัวใหญ่ครับผม โอ้โห ปลาช่อนตัวใหญ่ครับผม ได้แล้ว พรุ่งนี้ได้อาหารนะเรา สวยงามเลยครับผม นี่ครับผม ปลาที่เราไปใส่เบ็ดแล้วก็ได้มาครับ ได้มาสามตัวครับนี่ ได้เมื่อคืนแล้ว วันนี้ผมก็จะมาเอามาย่างนะครับ ผมก็มาล้างน้ำแล้วก็ทำความสะอาดนะครับ เพื่อที่จะไปย่างกิน เป็นการเอาตัวรอดแบบอยู่ในป่าง่ายๆนะครับ ของพวกเรากินง่ายอยู่ง่ายครับ ปลาขนาดนี้เราก็ย่างกินกับข้าวก็ได้นะครับผม อร่อย เพราะเป็นปลาจากธรรมชาติ ผมก็ไปตัดไม้มาสามอันนะครับนี่ เห็นไหม ผมก็จะเหลาแล้วก็ปักปลานะครับ เหลาแหลมๆหน่อย ไปแทงตัวปลานะครับผม ทำปลาแล้วนะครับ ใช้ไม้เสียบ ผมก็จะใช้ไม้นะครับ เสียบปลาเลย วิธีง่ายๆของพวกเราก็ตัดไม้มาเหลาให้แหลมๆนะครับ แล้วก็เสียบปลา เวลาเราย่างไฟเราก็ปักกับดินอย่างนี้เลยนะครับผม นี่เห็นไหมที่ผมปักไว้มันจะง่าย เราเอาพุงออกหน่อย ปลาดุก นี่นะครับ เราแกะพุงทำความสะอาดดีแล้วเราก็เสียบไม้เลยนะครับ เราแกะพุงปลาอะไรสะอาดแล้วเราก็เสียบไม้เลยนะครับผม นี่เห็นไหม แล้วก็จะเป็นอย่างเงี้ย เสียบปลาไว้ วันนี้ก็มาย่างปลากันครับผม ปลาที่หาได้เมื่อคืนนี้ ไฟกำลังติดครับผม รอให้ไฟติดเป็นถ่านก่อน เราจะเอาลงย่างนะครับ พอได้กินครับผม ไม่ได้ว่าได้เยอะมาก แต่ก็พอได้กินดำรงชีพได้ครับ นี่แหละเวลาเราอยู่ป่าอยู่อะไร การดำรงชีพของเราก็หาจากธรรมชาติครับ เพื่อนๆดู เห็นไหมครับ พวกผมก็จะหาเองกันอย่างนี้แหละ ก็มีบางมื้อที่หาไม่ได้ บางมื้อที่โชคดีก็ได้เยอะ วันนี้ไม่ได้ วันพรุ่งนี้ก็หาใหม่ครับผม วันพระไม่ได้มีแค่วันเดียว เราอยู่ป่าตลอดอยู่แล้ว ยังไงก็ต้องหาได้กินนะครับ มันต้องมีวันของเรา นี่แหละครับ อย่างที่เราได้กินก็ที่เห็นเนี่ย ปลาย่างก็เริ่มสุกแล้วนะครับผม นี่น่ากินมากๆเลย อยู่ในป่าแค่นี้ก็อิ่มแล้วครับ เป็นอาหารจากธรรมชาติ ปลาก็สุกแล้ว นี่ครับผม น่ากินมากๆเลย มากินปลาด้วยกันครับ ปลาย่าง อยู่ในป่าก็อย่างนี้แหละ อู้ ร้อนๆครับผม ปลาร้อนๆเลย ผมจะกินให้ดูนะครับผม แกะเนื้อให้ดู แกะหนังออกก่อน ปลาช่อนย่าง เห็นไหมนี่ เนื้อขาวมากเลยนะครับ เนื้อขาวมากเลย ผมจะลองกินดูนะครับ กินทั้งไม้แหละ โอ้ ร้อนครับ ร้อนเลย เพิ่งย่างเสร็จใหม่ๆ นี่ครับผม เนื้อปลาช่อนเห็นไหมครับ ขาวจั๊วะเลย ผมจะกินดูนะครับ อือหือ อร่อยมากครับ โปรตีนเนื้อสัตว์ที่ผมอยู่ในป่าก็ได้จากอย่างนี้นะครับ อย่างปลาอะไรเงี้ย เห็นไหม นี่ก็เป็นโปรตีนอย่างดีเลยนะครับผม อร่อยมากเลยครับผม โปรตีนเนื้อปลา อร่อยครับ เนื้อหวานมากเลย นี่ครับ ร้อนๆเลยเห็นไหมครับ เนื้อหวานมากๆเลยครับผม วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ